รู้ไหมว่าอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของเกาหลีใต้ที่มีต่อเกาหลีเหนือ คือสงครามซีรีส์ เคป๊อป และลูกโป่ง ผมไม่ได้พูดเอาฮานะ ผมพูดจริงๆ ในอดีตตั้งแต่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้แยกกัน รัฐบาลเกาหลีเหนือก็บอกคนในชาติว่าเราต้องพึ่งพาตัวเอง และเราอะทำได้ดีมากๆ ที่เกาหลีใต้อะเป็นประเทศที่น่าขยะแขยง และเต็มไปด้วยขอทาน การเป็นอยู่อะเราดีกว่าเกาหลีใต้ตั้งเยอะ คือไซโคแบบนี้ใส่ประชาชนซ้ำๆซ้ำๆจนในที่สุดความจริงก็เปิดเผยครับ ผ่านซีรีส์เพลงเคป๊อปอะไรต่างๆนานา บางคนอาจจะถามว่า เอ้า แล้วมันเป็นภัยยังไงอะถ้าในมุมมองคนบ้านเราอาจจะเพื่อความบันเทิง ทีนี้คุณลองแทนตัวเองเป็นคนเกาหลีเหนือดูบ้าง และได้รับรู้มาตลอดว่าประเทศเกาหลีใต้มันแย่กว่าเรา ซึ่งเกาหลีใต้ก็เปรียบเสมือนญาติห่างๆนะครับ แต่พอคุณได้ดูซีรีส์แล้วกลับมามองตัวเอง ข้าวปลาอาหารของคุณก็ไม่ค่อยพอกิน ต้องทำงานหนัก เงินเก็บก็ไม่มี สาธารณูปโภคอื่นๆก็ไม่ค่อยดีนัก รถสาธารณะยังไม่ค่อยมีเลย มีแต่ถนนโล่งๆ แต่สิ่งที่คุณได้เห็นในซีรีส์คืออาคารบ้านเรือน ย่านการค้า ตึกสูง แสงไฟระยิบระยับ หรือว่าจะเป็นการกินอยู่ที่ดีกว่า อยากแต่งหน้าทำผมอะไรก็ทำได้ ไม่มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับอะไรทั้งนั้น เป็นคุณ คุณจะคิดยังไงล่ะกับสิ่งที่คุณได้เห็น อย่างน้อยก็ต้องมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า เฮ้ย สิ่งที่กูรู้อ่ะมันผิด กูโดนโกหกมาตลอด แล้วทำไมเกาหลีใต้ถึงเจริญขนาดนั้น ถ้าฉันได้ข้ามพรมแดนไปนะ ชีวิตจะดีขนาดไหน อย่างน้อยก็คงได้กินข้าวอิ่มทุกมื้อ แล้วทำไมฉันต้องมาทนอยู่ในประเทศที่เหลื่อมล้ำขนาดนี้ ไอ้คำถามเล็กๆพวกนี้นะครับ มันก็แพร่ขยายเข้าไปในประชาชนเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือก็รู้ถึงภัยตรงนี้ครับ พวกเขาเลยออกกฎหมายเพื่อรักษาอำนาจ แล้วก็ทำอะไรแปลกๆ เช่นห้ามใช้อินเทอร์เน็ต ให้ใช้แค่อินทราเน็ต อันนี้คือปิดกั้นจากโลกภายนอกเลยแหละ ไม่ใช่เฉพาะเกาหลีใต้ ยิ่งรู้ยิ่งเห็นน้อยเท่าไหร่ก็จะมีข้อกังขาน้อยลง รวมถึงการควบคุมการแต่งกายทรงผม และการแสดงออกที่เป็นพฤติกรรมเลียนแบบต่างชาติคือห้ามหมด แล้วสมมุตินะ ถ้าคุณมีสื่อต่างชาติอยู่ในครอบครอง พวกซีรีส์เพลง แล้วเผอิญคุณเกิดซวยถูกจับได้ โทษของคุณคือจำคุกในค่ายกักกันสูงสุดถึง สิบห้า ปี จนร้ายแรงที่สุดคือประหารชีวิตครับ ในขณะที่บทลงโทษของการฆาตกรรมคือ ห้า ปี อีกทั้งรัฐยังสนับสนุนให้ประชาชนคอยสอดส่องกันเอง ว่าใครฝ่าฝืนกฎจนมีคนโดนจับไปหลายคน หนังสือพิมพ์ออนไลน์ Daily เอ็น เค รายงานว่าเจ้าหน้าที่รัฐจับกุมชายคนหนึ่งในจังหวัดกังวอน เพราะว่าเขาขายซีรีส์หนังและเพลงของเกาหลีใต้ หลังถูกจับได้ สิบสี่ วัน เขาก็ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงต่อหน้าสาธารณชน แล้วกฎหมายอันนี้นะครับ ไม่มีข้อยกเว้นกับเยาวชนซะด้วย เพราะจริงๆแล้วอ่ะกลุ่มเยาวชนเนี่ยแหละ คือกลุ่มที่รัฐจับตามอง เช่นกรณีหนึ่งที่นักเรียนมัธยมจำนวนหนึ่ง พวกเขาได้รับโทษจำคุกเนื่องจากถูกกล่าวหาว่า ลักลอบดูละครจากเกาหลีใต้มากกว่า หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เรื่อง แถมยังแบ่งให้เพื่อนร่วมชั้นดูอีกด้วย บวกด้วยเด็กบางคนนะครับ ยังตัดผมและเย็บชายกางเกงให้สูงเหนือข้อเท้าเหมือนพวกศิลปินเคป๊อปนักเรียนกลุ่มนั้นจึงถูกจำคุกในค่ายกักกันเป็นเวลา ห้า ปี เกาหลีใต้เขาก็รู้นะครับว่าเกาหลีเหนือกลัวอะไร เวลาทั้งสองประเทศมีปัญหากัน เกาหลีใต้ก็เลือกที่จะเปิดเพลงเคป๊อปใส่เกาหลีเหนือ ด้วยลำโพงขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ ตัวมันคงแบบ bang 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 <laughs> เรียกว่าเป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบเหมือนกันนะ แต่ถึงอย่างนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านผู้นำคิมก็ยอมให้เกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์เข้ามาแสดงคอนเสิร์ตในประเทศเกาหลีเหนือครับ อารมณ์ประมาณว่าทูตวัฒนธรรม คำถามคือผู้นำคิมเปิดใจแล้วเหรอ ซึ่งอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นครับ เขาบอกว่าคนที่มีสิทธิ์เข้ามารับชมคอนเสิร์ตคือคนชั้นสูง คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ได้ดู เหมือนกับว่าท่านผู้นำมาคัดคนมาแล้ว ซึ่งแต่ละคนก็ดูหน้านิ่งๆ นั่งเฉยๆ ถ้าเป็นประเทศอื่นคงไม่นิ่งขนาดนี้ถูกไหมล่ะ แล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับที่ไอดอลเข้ามาในเกาหลีเหนือ เขาบอกกันว่าที่เกาหลีเหนือยอมให้เกิร์ลกรุ๊ปเข้ามาก็เพราะก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือได้ส่งทัพนักกีฬาเข้าร่วมมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่เกาหลีใต้ นำโดยน้องสาวของท่านคิมจองอึน ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สมาชิกของตระกูลคิมเยือนเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป กรุณากดไลค์ กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ยิ่งกดไลค์ยิ่งทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่อง ขอบคุณมากๆครับ